เพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้น้าโอมาที่บ่อช่อมะม่วงแถวบ้านของน้าโอเองนะครับ search ใน Google Map หรือว่า search ใน YouTube ก็ได้นะครับ บ่อตกปลาช่อมะม่วงสายสองนะครับในวันนี้มาเจอน้องชายพอดีนะกำลังเย่อปลาอยู่เลยครับ แอบเมียมาด้วย นั่นแน่ <laughs> เดี๋ยววันนี้น้าโอเอาหัวเชื้อที่ว่าทดลองทำตัวสีเขียวตัวแต้มติ้งนะครับ ตัวแต้มติ้งมาตกที่บ่อมาทดลองเป็นบ่อแข่งนะครับ ที่บ่อช่อมะม่วง เดี๋ยวน้าโอจะผสมอย่างนี้นะน้าโอจะไม่เอาหัวเชื้อลงไปในขนมปังนะครับ ก็คือจะตีขนมปังเปล่าๆเลยแต่แต่แต้มแต้มหัวเชื้อลงไปในติ้งขนมปังนะครับ แล้วก็ ทาขอบนอกของตะกร้อนะครับ แล้วเดี๋ยวดูผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวน้าโอถ่ายให้ดูครับ โอมาแล้วครับ หัวเชื้อน้าโอมาแล้วนะครับ ขามือเลยครับ เริ่มมาแล้วตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับ สองตัวนะนี่ให้เพื่อนซุกข้างๆให้มาตีช่วยนะครับ นี่อันนี้ตีแบบไร้สารเลย นะครับเดี๋ยวดูไม้นี้คามือหรือเปล่านะครับ บ่อช่อมะม่วงใครยังไม่เคยมาลองมานะสนุกนะครับ นะครับ อยู่ พุทธมณฑลสายสอง search ใน Google Map หรือ Facebook ก็ได้นะครับ มาตกสนุกสนุกดีครับ วันอาทิตย์ก็มีแข่งขันสนุกสนุกด้วยนะครับ ไม่ไม่ได้เน้น ว่าจะต้องแรงอะไรนะครับ
ผมขอวางนะกลัวคามือ
อ่าได้ได้นี่กูขามือด้วย นี่เขาตีไปไร้สารสามไม้แล้วกินสามไม้เลยนะครับ อันนี้น้องชายน้องชายมาช่วยเยอะหน่อย ปลาบึกปลาหวานทำไมมันดึงกันวะ เอาเบรกขึ้นนิดนึงก็ได้มั้ง
สายอะไรโอ
ยี่สิบ นี่โน่ใช้สายยี่สิบนะแต่เพื่อนใช้ใช้อะไร สิบ สิบสองโหลดด้วยนะครับ สำหรับสายสวายแข่งแล้วก็เน้นเล็กๆไว้ก่อนมันก็จะกินไวนะครับ แล้วก็เล่นถ้ามาสายสองเนี่ย มาที่บ่อช่อมะม่วงพยายามเล่นตะกร้อเบานะครับตะกร้อเบาแล้วเอ็นเล็กๆนะครับตีไปให้มันเกินกลางบ่อหรือว่าชิดตลิ่งฝั่งนู้นเลยก็จะได้ปลาสวายนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาลองปลาบึกเนี่ยแนะนำให้ตีตรงกลางบ่อไม่เกินกลางบ่อใกล้ๆตลิ่งนะครับปลาบึกมันจะวนเวียนอยู่นี้ปลาบึกใหญ่นะ ปลาบึกไซส์ ถามว่าใหญ่สำหรับบ่อนี้นะสิบยี่สิบโลนะครับแต่มันลากเหมือนปลาร้อยเลยนะครับมันลากไปสุดบ่อเลยนะครับเพราะว่าปลาบึกที่นี่สดๆใหม่ๆครับ ปลาบึกนี้สดใหม่ไปแล้วนะครับไปแล้วครับหัวเชื้อ เค พี สีเขียวครับตัวใหม่ครับสำหรับปลาสวายนะครับ วันนี้จะไม่ให้โดนปลาบึกเลยนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่โดนปลาบึกเลยแสดงว่าผ่าน แต่ถ้าโดนปลาบึกนะโอต้องไปปรับอีกว่าไม่ให้โดนปลาบึกนะครับเพราะจะทำเป็นหัวเชื้อสวายแข่งล้วนๆนะครับนี่สองตัวเลย สองตัวติดเลยนะครับ นี่ข้างในก็มีคนนะวันนี้นะ เดี๋ยวนะโอจะทำหัวเชื้อปลาบึกเอ้ยปลาสวายนะครับถ้าโดนปลาบึกเดี๋ยวไปปรับใหม่ ไปปรับใหม่ไม่ให้โดนปลาบึกนะครับ เน้นสวายคลองเดี๋ยวคลองเดี๋ยวต้องไปลองอีกวันหนึ่งนะครับช่วงนี้น้ำคลองมันไม่ไหลเลยนะครับเขาปิดประตูน้ำแล้วก็น้ำดำมาก เดี๋ยวนะโอรอให้น้ำมันสวยๆก่อนนะครับ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดู คลิปหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นปลาขึ้นก่อนเพราะว่า ท้าทางจะโดนตัวใหญ่กันเนี่ย <laughs> แล้วแต่ละคนเลยเอ็นเล็กๆทั้งนั้นเลยสิบห้ายี่สิบนะครับ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาแล้วโอถ่ายให้ดูอีกที บอลโดนคามือไปสามไม้เลยใช่ไหม แบบเพิ่งตีไปหมาดๆเลยนะครับเนี่ยเพิ่งมาได้สามไม้ก็โดนสามไม้เลยนี่ tester มืออาชีพเลยนะครับ
หัวเชื้อก็แรงจริงหัวเชื้อก็แรงจริง
นี่เป็นไงอันนี้ tester ตัวจริงครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ให้เพื่อนบอลเป็น tester ให้หน่อยนะครับ สำหรับหัวเชื้อ เค พี ตัวนี้นี่นี่สีเขียว อันนี้สวายหนึ่งตัวนะเดี๋ยวถ้าโดนปลาบึกนะโอถือว่าฟาว นะโอถือว่าฟาวเลยปลาบึกไม่เอานะครับจะเป็นเนื้อเข้มข้นนะครับ เนื้อเข้มข้นแบบนี้ เนี่ยเนื้อเข้มข้นแบบอย่างที่เนี่ยเวลาเราเทมามันจะเป็นหนืดหนืดแบบเข้มข้นเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับให้มันอยู่ติดขนมปังอ่ะเดี๋ยวน้าโอจะไปตกหมายธรรมชาติด้วย นะครับเดี๋ยวให้ฝากเพื่อนบอลไปเล่นหมายธรรมชาตินะครับสำหรับปลาสวาย อ่าเดี๋ยวดูตัวนู้นจะไม่ขึ้นเลยหรือโดนปลาบึกปะวะ
ปามปามปามครับปามปาม
นี่ถ้าโดนปลาบึกถือว่าฟาร์มนะเนี่ยเราต้องไปปรับสูตรใหม่นะ ไปดูไปดู ปลาบึกแล้วบอล ชัวร์เลยต้องลากขนาดเนี้ย ปลาบึกที่นี่มันจะลากยาวเลยนะครับลากลากไก่ไม่ไม่ออกด้วยนะครับ ไม่หยุดเลยอ่ะ จะไปท้ายบ่ออย่างเดียวเลยอ่ะ นี่นะโอเล่นตะกร้อเบาเนี่ย บึกบึกแน่เลยนะ ถ้าสวายมันขึ้นแล้วนะ นี่เบรกมันก็หนักอยู่นะ โอ้โหมันดุยๆเลย วันนี้โกเอ็มก็มานะครับโกเอ็มมามาตก ปลานิลนะครับ ได้ปลาบึกโอ้โหนี่ไงปลาบึกนี่ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายได้ไหม อ่านี่เดี๋ยวท่านโอให้ดูปลาบึกช่อมะม่วงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าไซส์กลางๆแล้วถึงถึงถึงไปใหญ่แล้วโอ้โหนี่ต้องมียี่สิบนะ ต้องมียี่สิบนะ เนี่ยมันจะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆมานะลองมาลองมาเล่นดูบ่อตกปลาช่อมะม่วงนะครับสนุก ค่าคันแค่เท่าไหร่ร้อยร้อยหนึ่งป่ะ หนึ่งร้อยบาทนะครับตกได้ทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็บริการที่เนี่ยค่อนข้างจะแบบ ธรรมชาติมากนะครับใครอยากกินอะไรสั่งไลน์แมนเข้ามาได้เลยนะครับ <laughs> ไม่จำเป็นต้องสั่งอาหารที่อื่นนะครับสั่งไลน์แมนเข้ามาได้เลยเจ้าของบ่อใจดีมากนะครับ อยากกินเฮ้ยนี่งานของน้องโอมาแล้วของน้องโอมาแล้ว สวายเหรอ ไอ้บึก เนี่ยเห็นไหมมันโดนไอ้บึกเนี่ยเดี๋ยวน้องโอต้องไปปรับสูตรแล้วไปปรับสูตรให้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 โดนปลาสวายล้วนๆนะครับโอ้โหนี่ใหญ่ด้วยนะไซส์เมื่อกี้เนี่ยไซส์เท่าเมื่อกี้เนี่ย ว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโอรู้แล้วล่ะต้องไปเติมอะไรอีกหน่อยหนึ่ง
งัดหน้าเกยเลย
งัดขึ้นหน่อย เดี๋ยวมันจะโดน ไอ้บึกเล็กไอ้บึกเล็กกว่าเมื่อกี้นี้
ไปหน้าไหนนะ
ยี่สิบเท่ากัน อ่าเนี่ยปลาบึกก็ไซส์ประมาณนี้ ไซส์ประมาณถึงสิบไหมบอล
สิบสิบกว่าครับสิบห้าแล้วครับ
ประมาณสิบสิบหน่อยๆนะครับ
เกือบสิบห้าครับตัวนี้
อ่าตอนนี้เดี๋ยวน้าโอไปปรับสูตรให้แต่ความเหนียวอ่ะความเหนียวของหัวเชื้อน้าโอว่าผ่านแล้วถ้าตกแม่น้ำตกบกหมายน้ำไหลเนี่ยชิวๆเลย
อาจจะเป็น tester ให้อีกหน่อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝาก เพื่อนบอลเป็น tester ให้นี่ปลาบึกนะครับอ่าเพื่อนๆลองมาดู ครับ เดี๋ยวน้าโอจะมา ทำชุดสายหน้าให้ดูแล้วกันนะถ้ามาตกปลาบ่อช่อมะม่วงนะ ตัวเบ็ดเนี่ยประมาณเบอร์ นี่น้าโอใช้ของจินดามณีเบอร์สิบสามนะครับเบอร์สิบสาม แล้วก็ ชิงหน้าประมาณหกนิ้วอย่างเงี้ยนะครับหกนิ้ว นะครับใช้ยี่สิบหมดเลยนะวันนี้ไม่ได้เทคนิคอะไรมากมายแค่มาลองหัวเชื้อเฉยๆนะครับแต่ตรงนี้สำคัญนะ ตรงนี้ต้องเป็นตะกร้อเบานะครับตะกร้อเบาหรือตะกร้อพลาสติกก็ได้หรือตะกร้ออะไรก็ได้ที่มันเบาๆนะครับ แล้วก็น้าโอก็ใส่ลูกปัดไปลูกหนึ่งแล้วตามด้วยนี่นะตะกร้อแล้วก็ตามด้วยลูกปัด แล้วน้าโอเล่นลาย topper ด้านบน เราจะปรับยาวปรับสั้นแล้วแต่เราแล้วนะครับว่าปลาฉวยขนาดไหนแล้วแต่เราแล้วถ้ากินกินกินจัดหน่อยก็ไม่ต้องวิ่งเลยก็ได้นะครับก็อยู่ระดับนี้ได้เลย นะครับแล้วเดี๋ยวเราเกี่ยวให้ดู จะเอาขอบหรือจะเอาเนื้อขนมปังก็ได้นะครับถ้าขอบมันก็จะลอยๆหน่อยแต่ถ้าเราใช้ตะกร้อตะกร้อเบาแล้วจริงๆแล้วเราก็ ใช้เนื้อเลยก็ได้เนี่ยนะครับ เสียบเข้าไปหนึ่งนะครับนู่น บ้านนี้ยังไม่ขึ้นเลยนี่ นะครับเสียบเข้าไปหนึ่งมา แผ่นประมาณเท่านี้นะสองนิ้วนี่นะ เล็กกว่าก็ได้นะครับเสียบหนึ่งที แล้วก็ย้อนสอนขึ้นมาอีกหนึ่งทีนะครับปึ๊บ
โอ้ยนายบอลเล่น
แล้วตรงเนี้ยเราบีบตูดอย่างนี้ บีบแบนๆบีบอย่างนี้นะ แต่จะไม่บีบก็ได้นะแล้วแต่คนนะ
มัน มัน
ปึ๊บ ตะกร้อใส่เข้าไปเลยนะครับใส่ขนมปังบีบเข้าไปเลย ขนมปังที่เนี่ยจะออกแห้งๆนิดหนึ่งเพื่อนๆก็บีบแรงได้ ยังไงมันก็แตกอยู่ดีครับ ใส่น้ำแล้วบีบให้อยู่ตีให้ไปแค่นั้นก็พอแล้วนะครับให้มันแตกไวๆมันจะกินไวครับพวกปลาสวายนะครับ แต่ตอนนี้เทคนิคของน้องโอคืออยู่ตรงนี้ จุ่มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจุ่มอ่ะ
จิ้มน้ำจุ่ม
จิ้มน้ำจุ่มนะครับ
มาจุ่มน้ำจิ้ม
แล้วก็จุ่มเข้าไปทีนึงครับนิดบางๆพอนะบางๆพอนะ บางๆแค่นี้พอนะอย่าเยอะนะ ถ้ามันเยอะเกินเราก็มาเนี่ยมามาทานี่ก็ได้เนี่ยเนี่ยทาเนี่ย แล้วก็บีบเข้าไปหน่อยตรงนี้ขนมปังมันแห้งว่ะ บีบ เสร็จปุ๊บเราก็ปักเข้าไปหรือไม่ปักก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนเลย นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ อ้าวเราตีไป สามคันเลยตอนนี้สามคันเลยนะครับบ้านเรา มาแล้วเดี๋ยวสอนวิธีตกสวายไร้สารนะครับสำหรับ สำหรับสายเอาตัวเอาตัวไวนะครับ
ง่ายๆครับบีบมันปังแล้วเกี่ยว แล้วก็เกี่ยวไว้ร้อยครับบีบตูด
นี่
ครับผมแล้วก็จุ่มหน่อย
นี่โอเคพีเคพีนะครับ
แค่นี้ก็ฟุ้งแล้วครับ แล้วก็ขนมปังขนมปังผมก็ใส่หัวเชื้อแล้วครับ แล้วก็กำธรรมดาหลวมๆครับแล้วดึงสายตึงๆ เหยื่อมันก็จะตรงๆอย่างนี้ครับมาตรฐานก็จะเป็นอย่างนี้
อ่า เราต้องชั่งก่อนนะ
ใช่มาตรฐานถ้าเอียงมันก็คือแตกครับมาตรฐานเดี๋ยวลองดู
อ่าเดี๋ยวดูวิธีตีนะครับ อันนี้ นี่เซียนเซียนสวายครับเซียนสวาย ฟืด แปะลงน้ำนี่ดังต้องดังแปะใช่ป่ะ
ครับผมนิดหน่อยครับ
ดังตุ้มนี่คือไม่ได้นะ ถ้าดังตุ้มนี่คือผิดนะ
เหยื่อมันแน่นไปหน่อยครับ
<laughs> อาจจะดูไม้นี่จะคามือป่ะ
วางได้ไหม
วางเงี้ยวางเงี้ย
วาง
วางเงี้ย ตึ๊บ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 นะครับช่วง ช่วงเย็นๆเนี่ยจะเริ่มกิน ดีเหมือนกันนะครับแต่เป็นจะเป็นปลาบึกซะเยอะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าจะได้กี่ตัวเดี๋ยววันนี้เรานับให้นี่สี่ห้าตัวแล้วนะ
ขอวางครับ
เป็น มานี่นะมานี่ลน
หลุดแล้วไอ้เหี้ย
ของเราโอก็หลุดเหมือนกัน
ติดสายไว้ดี
ฝ่ามึงจะถ่ายได้ นะครับโอ้ยฝูงข้าวแล้วนะโอทำฝูงข้าวนะครับ กินคามือยาวๆเลยนะครับ ยาวๆเลยนะครับก็เดี๋ยว สำหรับเพื่อนที่มาที่เนี่ยเดี๋ยวนะโอบอกให้ว่าปั้นตะกร้อแบบไหนตัวเบ็ดแบบไหนตัวเอ็นแบบไหนนะครับเพื่อให้มันกินไวหน่อย นะครับตกสนุกสนุกเอาเดี๋ยวมาดูตัวต่อไป โอ้ชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ หัวเชื้อ เค พี เดี๋ยวดูนะตีไปนะมันเข้าฝูงละ
แตกโทษที
อ้าวแตกเสร็จปุ๊บของน้าโอกินเลยนะครับ
ผิดคันผิดคัน
ของน้าโอกินเลยนะครับ นี่
พิมพ์เดินมาดีๆลูก
โอ้โหตัวนี้มาตึงๆเลยครับตัวนี้มาตึงๆเลยครับ
ตลิ่งเลยครับไปเลยครับ
โอ้โหไม่ใช่แล้วโดนแล้ว
ไปซ้ายเลยครับตลิ่งยาวครับ
โดนโดนในบึกแล้วใช่อย่างเงี้ยครับยาวๆอย่างเงี้ย โอ้โหมันชิดตลิ่งฝั่งนู้นเลยอ่ะ โอ้โหเล่นโอ้โหเฮียเล่นแรงไม่ได้เลยตอนนี้ โดนแล้วนะครับ
หนูถ่ายไม่ได้หนูไปรอแม่
ต้องเจอให้มันเหนื่อยก่อนระวังรถมานะ
อย่าเดินออกมานะรถลูก
อืม อืม
ไปยิงซ้ายไปโอ้
โอ้มันดุยดุยว่ะมันดุยดุยว่ะ มันมาขวาแล้ว
เขามาตกด้วย ใช่ปะ
มันดุยดุยครับมันดุย
ฉี่เลยลูกใส่แพมเพิร์ส
เฮ้ยเหมือนมันไม่รู้สึกเลยว่ะ แม่งเยอะแม่งสุดสุดเลยเนี่ย เออเหมือนไม่ไม่รู้สึกอ่ะไม่ตื้อๆเลยอ่ะ โอ้โหนี่ค่อยๆออกครับ โอ้ โหโอ้โหโอ้โหยังไง โดนปลาบึกนะครับปลาบึกไซส์นี้น่าจะมี เฉียดเฉียดยี่อ่ะเฉียดเฉียดยี่สิบ
อืม
โอ้ โห
ไปในร่มไป
อือ โนใช้สายสายเนี่ยยี่สิบปอนด์เองนะ ยี่สิบปอนด์ทั้งหมดเลยสายหน้าสายนี่ คือยี่สิบปอนด์หมดเลยนะครับ โอ้โหนี่โดนตัวใหญ่แล้ว ใช่เลยใช่แล้ว โอ้โหนะผมปิดเบรกหนักไม่ได้นะสายมันขาด เนี่ยดูดิวิ่งอยู่นู่นนะ เช็คสายให้นี่ดูดิ โอ้โหมัน
ไปนั่งรอในร่มไป
เดี๋ยวค่อยมาดูดีกว่าถ้าทานกันนานว่ะ บอลโดนสายนะ ไอ้บึกไอ้บึก ไอ้บึก
บึกแท้คีบสวยขนาดนี้
เนี่ยโดนไอ้บึกสองตัวแล้วโอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยสายตรงอยู่นี่
ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนๆมาบ่อช่อมะม่วงลองมาเล่นดูนะสนุกมากเลย
มุ้ยหัวไปเลยเนี่ย
น่า
โอ้ยตัวใหญ่
โอ้ยตัวมันสั้น มันอ้วนตึบเลยอ่ะตัวมันสั้น
แต่มันตันน่ะตัวมันตันตันเนี่ย
นะครับ
อย่าเล่นเบ็ดนะ
ตัวใหญ่นะเนี่ยดูดิโอ้ยตัวมันตันตึบเลยเว้ยเอาดูดิ
ไปตรงนู้นลูก
เฮ้ย
นานเปียกแล้วรองเท้าเปียกแล้วอุ้ยตัวใหญ่มากเลย
เอาครีมมาให้หน่อยดิ
ตัวมันสั้น นี่นี่นี่
ระวังล้มระวังล้ม
ออกมารองเท้าเปียกดูตัวใหญ่นี่นี่ดูดิดูดิเข้ามาอย่าไปจับมันมัน หืม
ถ่ายดูนะ ตัวนี้มียี่สิบนะมันเหมือน short short body นะ
พ่อลองจับ
นี่ไง
รู้จับได้อ่ะ
โอ้โหตัวสั้นตุ๊บๆเลยอ่ะเอา
โอ้ยนั่นเปียกหมดเลย
โอ้โหตีไปเกือบฝั่งนู้นนะ อันนี้เปลี่ยนเป็นทุ่นนะครับน่ะมันหัวเชื้อนะโอ้น่ะเข้าแล้วนะ เห็นทุ่นสีส้มๆไหมน่ะ นั่นน่ะทุ่นสีส้มๆนั่นน่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว อันนี้เราต้องเหน็บให้มัน ให้มันเนียนนะครับอยู่ที่เทคนิคการตกด้วยนะครับถ้าเหน็บ แล้วก็ ปลาสวายมันเห็นเหยื่อได้ไวอย่างเงี้ย มันก็จะคาบเหยื่อถูกที่นะครับ มันก็จะปลื้ดไปเลยนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นทุ่นลองเล่นๆดูนะครับทุ่นลองเล่นๆดู จะดูปลาตาตีให้ดูดูฝูงมันครับว่าฝูงมันขึ้นกินหรือเปล่านะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นทุ่นดูนะครับ ไปแล้วเห็นไหมครับไปแล้ว โอ้โห เห็นไหมมันมันกินโดนตะกร้อนะอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่โดนตัวเบ็ด นะไม่โดนตัวเบ็ด ตะกี้ปึ๊กไปแล้วนะเห็นชัดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูแล้วมันจะปี๊ดไหม โอ้โหมันขึ้นมันขึ้นตอมเหยื่อเยอะเลยนะครับ ขึ้นตอมเหยื่อแบบเยอะมากเลยนะครับ ถ้าตีอย่างเงี้ยแล้วปลาเข้าขนาดนี้แสดงว่าหัวเชื้อมันได้แล้วล่ะ มันผ่านอยู่แล้วนะครับตอนนี้อยู่เทคนิคที่เราจะเกี่ยวติ้งแล้ว ทำยังไงให้ปลามันเห็นนะครับ แล้วก็การปรับลายด้วยนะครับปรับลายถ้ากินหน้าน้ำเงี้ยปรับลายสั้นๆแบบตีสวายได้เลยนะครับ ไม่ต้องลงลึกถ้าช่วงไหนที่มันกินหน้าดินเนี่ย เราก็ ลงลึกหน่อยนะครับอยู่ที่เทคนิคการตกปลาของแต่ละคนด้วยต้องดูบรรยากาศด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันว่า ตกยังไงนะเดี๋ยวสรุปให้ดูตอนหลังนะวันนี้ได้เป็นสิบสิบตัวแล้วนะครับ ปลาเข้าเป็นฝูงอยู่แล้วเดี๋ยวหัวเชื้อเนี่ยมันผ่านอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวนะโอปรับอีกนิดนึง ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆจนฝ่าสวายมันจะชอบนะครับ